คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง ซี บี กันนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับที่อันดับที่ห้า สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง ซี บี กันนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า ในตำแหน่ง ซี บี นี้ใครจะติด top ห้า อันดับนี้กันบ้างนะครับ ก็สำหรับเรื่องความเร็วการวิ่ง ผมก็คิดว่าน่าจะสำคัญนะครับ สำคัญในทุกตำแหน่งเลยนะครับผม ก็ผมค่อนข้างที่จะชอบเรื่องความเร็วและความว่องไวของนักเตะมากๆเลยนะครับ คิดว่ามันใช้ง่ายนะครับ แต่ก็ก็ต้องดูค่าพลังอื่นๆ ควบคู่ไปด้วยนะครับ โอเคครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ที่อันดับที่ห้า อันดับที่ห้า ตกเป็นของ กาดิโอนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติโครเอเชีย ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน skill boost การประกบคู่ต่อสู้ มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ กาดิโอก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ถือว่าวิ่งเร็วนะครับสำหรับอันดับที่ห้าของเราในวันนี้ ก็ส่วนค่าพลังงานให้มาแปดหลอดสำหรับตำแหน่ง ซี บี ก็ค่อนข้างที่จะให้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ skill move สามดาวก็ ไม่มีผลอะไรนะครับ สามดาว สองดาว หนึ่งดาวก็ไม่ได้ถือว่าเล่นยากนะครับ ส่วนค่าตัวก็ สี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่น ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับสำหรับนักเตะที่มีความเร็วการวิ่งและค่าตัวถูกถือว่าน่าใช้นะครับสำหรับกาดิโอก็ค่อนข้างที่จะเก่งเกือบทุกร่างเลยนะครับ โอเคครับผม เราไปดูอันดับที่สี่กันเลยครับ อันดับที่สี่ ตกเป็นของ ติมเบอร์นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติเนเธอร์แลนด์ ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด skill move การตั้งรับ มีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ติมเบอร์ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เลยนะครับ ค่าพลังงานก็ให้มา เก้า หลอดเลยนะครับ ถือว่าให้เยอะเหมือนกันนะครับ skill move สามดาว ส่วนค่าตัวก็ สิบหกล้าน หกแสนนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จากกิจกรรม Future Star นะครับ ก็คว้าอันดับที่สี่ไปนะครับ โอเคครับผม เราไปดูอันดับที่สาม อันดับที่สามมีสองตัวนะครับ เราไปดูอันดับที่สาม ตัวที่หนึ่งกันนะครับ ตกเป็นของ โทโมรี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติอังกฤษ ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วน skill boost การตั้งรับ มีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ โทโมรี่ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับ แล้วก็มาดูค่าพลังงานนะครับ ให้มา แปด หลอด skill move สาม สองดาวนะครับ ส่วนค่าตัวก็ สามล้านสองแสนแปดหมื่น นะครับ ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ สำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ในเรื่องของความเร็ว ก็คว้าอันดับที่สามไปนะครับของโทโมรี่ เราไปดูอันดับที่สาม ตัวที่สองกันนะครับ ตกเป็นของ เอเดน มิลิเตานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติบราซิล ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วน skill boost การตั้งรับมีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ มิลิเตาก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็สำหรับมิลิเตาเรื่องค่าพลังงานให้มา เก้า หลอดเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ส่วน skill move สาม ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ สิบล้านสามแสนนะครับ สำหรับมิลิเตานะครับ ถือว่าน่าใช้นะครับ จากกิจกรรมที่ผ่านมาน่าจะได้ตัวนี้กันหลายคนนะครับ สำหรับมิลิเตา โอเคครับผม เราไปดูอันดับที่สองกันนะครับ อันดับที่สอง ตกเป็นของ อัพอเมริกาโน่นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติฝรั่งเศส ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วน skill boost การประกบคู่ต่อสู้ มีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ อัพอเมริกาโน่ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยนะครับ ก็มาดูเรื่องค่าพลังงานนะครับ ให้มา เจ็ด หลอดนะครับ ส่วน skill move สาม ดาว ค่าตัวก็ สี่ล้านสามแสนแปดหมื่น นะครับ ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ก็สำหรับอัพอเมริกาโน่ตัวนี้มีโอกาสที่จะได้เลื่อน โอ วี อาร์ ขึ้นไปนะครับ โอเคครับผม เราไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง ที่วิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง ซี บี นะครับ ตกเป็นของ มัลดินี่นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง สัญชาติอิตาลี ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก skill boost การประกบคู่ต่อสู้มีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ มัลดินี่ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็สำหรับมัลดินี่ก็คว้าอันดับหนึ่งที่วิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง ซี บี ไปนะครับ เราก็มาดูค่าพลังงานนะครับ ให้มา แปด หลอดเลยนะครับ ส่วน skill move สอง ดาวนะครับ ส่วนค่าตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ร้อยล้านเลยนะครับ ค่าตัวนี่โหดมากเลยนะครับสำหรับ มัลดินี่นะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ยังไม่บวกกับการ train ตัวการอัพตัวนะครับ บวกแค่ skill boost และค่าพลังพื้นฐานนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีความเร็วการวิ่งที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง ซี บี นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม